ตลอดเวลาที่หนูคุยกับเขาอะเพื่อนเขาอะค่ะ แบบว่าเข้ามาแบบว่าคุยด้วยตลอด
เปิดคอคุยกับสามคน
ใช่ค่ะหนูก็ถามเขาตรงตรงๆว่าพี่ชอบหนูเหรอเขาก็บอกว่าใช่
อืม
เขาก็เลยยอมโทรไปขอพี่คนนั้น
คนที่หนูคุยคุยอยู่คนแรก
ใช่ค่ะเออเขาน่าจะจริงจังแล้วเขายอมขอเพื่อนเขาคือตัดกันเลยนะคะแบบ
อืม เสียเพื่อนไป
ใช่
ทั้งหมดหนูเห็นผ่านจอ
ใช่
แม้แต่พี่คนคุยของหนู
ใช่ค่ะ
ก็ผ่านจอ
<chuckles>
เพื่อนคนคุยของหนูก็คุยกับหนูผ่านจอ
ใช่ใช่ค่ะ
เขาทะเลาะกันแย่งหนูกันก็ผ่านจออีก
ใช่ ก็เลยตัดสินใจมากรุงเทพ
ค่ะ
กินอยู่ด้วยกันประมาณเกือบสองอาทิตย์ค่ะเขาไม่เหมือนเดิม
สองอาทิตย์เองนะ
เขาก็บอกให้หนูอ่ะไปอยู่บ้านพี่ก่อนได้ไหม
ค่ะ
หนูก็ออกจากห้องนั้นมา
ค่ะ
ใช่ค่ะแต่หนูก็ไปเจอน้องเขาคุยกับเขาว่า
ค่ะ
กูอ่ะกว่าจะเอามันออกไปได้
เหมือนพยายามจะไล่เต็มที่
คือคือกว่าจะเอาหนูออกไปจากห้องได้
อืม
ใช่แล้วทีนี้เขาก็หายไปแบบว่าบล็อกหนูทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกวันศุกร์สี่ทุ่มครึ่งทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่